ไฟแช็กกับชุดเจ้าหญิง พระเอกมาเล่นวอลเลย์บอลทั้งคืน นางเอกมาหาเขา ทั้งสองจึงนั่งคุยกัน พระเอกบอกว่าเขารู้ว่านางเอกอยากให้เขาออกกำลังกาย และน้ำใจของเธอเขารับไว้แล้ว ทั้งสองคนส่งยิ้มให้กัน จากนั้นพระเอกไปฝึกเสิร์ฟลูกวอลเลย์บอลต่อ โดยมีนางเอกเป็นคนส่งลูกให้ เวลาต่อมาเป็นเวลาเรียนคาบสุดท้ายของวิชาวอลเลย์บอล มีการสอบรับลูก นางเอกทำได้ดีมากจนมาถึงคิวของพระเอก รุ่นพี่ที่ชอบนางเอกจงใจเสิร์ฟลูกแรงใส่พระเอก แต่พระเอกก็สามารถรับได้ถึงแปดลูก เขาบอกว่าเลขแปดมงคลดี ก่อนจะเดินออกมาจากโรงยิม นางเอกรีบตามพระเอกมา แต่อยู่ๆพระเอกก็เป็นลมล้มพับไป เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล วินิจฉัยออกมาว่า พระเอกมีโรคประจำตัว หากไม่ยอมรักษาอาจจะไม่สามารถเดินได้ ไม่นานก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาพระเอก เธอบอกว่าเธอเป็นพี่สาวของเขา นางเอกจึงพาเธอไปหาพระเอก เธอมีท่าทีเสียใจ นางเอกจึงพูดปลอบใจเธอว่าเดี๋ยวพระเอกก็ฟื้น จากนั้นนางเอกพาเธอมาทานข้าว เธอบอกว่าครอบครัวของเธอฐานะไม่ดี พระเอกเป็นเสาหลักมาโดยตลอด นางเอกจึงถามว่าพระเอกบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังได้ยังไง เธอร้องไห้และบอกว่าเป็นความผิดของเธอเอง แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ นางเอกได้แต่ปลอบใจเธอและบอกว่า อีกเดี๋ยวพระเอกฟื้นพวกเราขึ้นไปดูเขากัน พี่สาวพระเอกกลับปฏิเสธ เธอบอกว่าพระเอกไม่อยากเจอหน้าเธอหรอก นางเอกถามว่าทำไม พี่สาวพระเอกจึงเล่าเรื่องในอดีตของพระเอกให้นางเอกฟัง ในตอนที่พระเอกเรียนมัธยมปลายนั้น แม่ป่วยพอดี พระเอกคิดหาวิธีเริ่มหาเงินตั้งแต่ตอนนั้น มีเพื่อนคนหนึ่งมาขอร้องให้เขาแฮกระบบของโรงเรียนแก้คะแนนสอบให้ ในตอนแรกพระเอกไม่ยอมทำ แต่ค่าใช้จ่ายในการรักษาแม่นั้นสูงมาก สุดท้ายเขาจึงช่วยเพื่อนคนนั้น โดยแลกกับเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าหยวน เวลาต่อมากลับถูกทางโรงเรียนจับได้ พวกเขาส่งแม่นางเอกมาตรวจสอบ และได้ไล่พระเอกกับเพื่อนออก ในวันที่พระเอกต้องออกจากโรงเรียนนั้น เขากลับมาที่โรงพยาบาล รู้ข่าวที่ทำให้ใจแทบสลาย แม่ของเขาเสียชีวิตลงในวันนั้น พระเอกกับพี่สาวเดินออกมาจากห้องสั่งลาแม่ เจอพี่เขยยืนรออยู่ คนคนนั้นพูดกับพระเอกกับพี่สาวพระเอกว่า ถึงเวลาเลือกโกศให้เลือกที่มีราคาถูก ถึงยังไงแม่ของพวกเขาก็ตายไปแล้ว พระเอกรู้สึกโมโหมากจึงต่อยไปที่หน้าของพี่เขย ทั้งสองคนมีเรื่องกัน พี่เขยผลักพระเอกจนหลังชนเข้ากับคอมเพรสเซอร์แอร์ นี่คือสาเหตุที่ทำให้กระดูกสันหลังของพระเอกได้รับบาดเจ็บ แต่เขาดื้อดึงไม่ยอมผ่าตัด เหมือนโทษตัวเองว่าขนาดแม่เขายังรักษาไม่ได้ แล้วตัวเองจะรักษาได้ยังไง พระเอกออกจากบ้านไปตั้งแต่วันนั้น วันต่อมานางเอกมาที่ฐาน เธอเห็นพระเอกอยู่ในฐานปฏิบัติการ แทนที่จะอยู่โรงพยาบาล นางเอกจึงบ่นพระเอกว่ามาทำอะไรที่นี่ ทำไมไม่ยอมอยู่โรงพยาบาล นางเอกพยายามบังคับให้พระเอกไปผ่าตัด แต่เขาตอบว่าไม่ เธอจนปัญญาที่จะพูดกับเขาแล้ว พอถึงตอนบ่าย พระเอกเอาซองบางอย่างมาวางไว้บนโต๊ะคอมของนางเอก จากนั้นเขาก็เดินออกจากฐานปฏิบัติการ เมื่อนางเอกกลับมาที่โต๊ะ เธอจึงเห็นว่ามีซองบางอย่างถูกตั้งไว้ เธอเปิดแกะอ่านเนื้อหาข้างใน เป็นตั๋วคอนเสิร์ตสองใบ พระเอกฝากนางเอกให้ส่งให้พี่สาวของเขาหน่อย ที่แท้เมื่อวานเขาก็รู้ว่าพี่สาวของเขามาที่โรงพยาบาล ตอนกลางคืนนางเอกจึงไปดูคอนเสิร์ตกับพี่สาวพระเอก ทั้งสองสนุกกันมาก จนคอนเสิร์ตจบลง พี่สาวพระเอกขอบคุณนางเอก และแนะนำนางเอกในเรื่องพระเอก เธอบอกว่า พระเอกปฏิบัติกับนางเอกไม่เหมือนคนอื่น หลังพี่สาวพระเอกจากไป นางเอกเห็นพระเอกยืนอยู่อีกฝั่งของถนน เธอรีบเดินไปหาเขา เธอบ่นเขาว่าอยู่ใกล้ตรงนี้แท้ๆ กลับไม่มาส่งพี่สาวตัวเอง ทั้งสองเดินคุยกันไปเรื่อยๆ นางเอกบอกพระเอกว่า ต่อไปเขาจะต้องทำตัวให้ดี กระดูกสันหลังจะได้ไม่บาดเจ็บ และยังต้องไปทำกายภาพบำบัดที่ห้องพยาบาล เธอจะเป็นคนกดบัตรให้เขาเอง พระเอกหัวเราะและบอกนางเอกว่ายังไงก็ได้แล้วแต่เธอเลย วันต่อมา พระเอกกับนางเอกอยู่ที่โรงพยาบาล ไฟแช็กของเขาหาย นางเอกจึงช่วยเขาตามหา สุดท้ายได้กลับมาในสภาพที่พัง นางเอกขอโทษพระเอก เธอไม่น่าเลือกวิชาวอลเลย์บอลให้เขาเลย นางเอกถามพระเอกต่อว่า เขาไม่สูบบุหรี่แต่ทำไมถึงเก็บไฟแช็กไว้กับตัวตลอด พระเอกบอกว่าเป็นของที่พ่อทิ้งไว้ให้ พ่อเสียไปตั้งแต่ตอนที่เขายังเด็ก ตอนมัธยมปลาย พวกเขาต้องขายบ้าน พระเอกค้นเจอไฟแช็กนี้ในตู้เสื้อผ้า แม่เคยเล่าให้เขาฟังว่า พ่อเป็นคนติดบุหรี่หนักมาก จนเมื่อแม่คลอดเขาออกมา พ่อสั่งให้แม่เอาไฟแช็กอันนี้ไปซ่อนไว้ให้พ่อหาไม่เจอ จะได้ไม่สูบบุหรี่ในบ้าน ต่อมาพ่ออยากหาเงินให้ได้เยอะๆ จึงไปขับรถบรรทุกวิ่งระยะไกล สุดท้ายเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต ไฟแช็กอันนี้เป็นเหมือนสัญญาระหว่างพ่อกับเขา ว่าเขาต้องดูแลทุกคนในบ้านให้ดี แต่ตอนนี้กลับทำไม่ได้เสียแล้ว แม่เสียชีวิตไปก่อน ส่วนพี่สาวก็ต้องแต่งงานไปกับไอ้คนชั่วคนนั้น นางเอกนั่งฟังพระเอกเล่าเรื่องด้วยความรู้สึกสงสาร พอพระเอกกลับถึงหอพัก พระเอกเอาไฟแช็กที่พังห่อกระดาษเก็บเข้ากล่องไว้เป็นของที่ระลึก วันต่อมาที่ฐานปฏิบัติการก็เกิดการโต้เถียงกันระหว่างพระเอกกับเจี้ยนหงขึ้น เพราะพระเอกไปปรับแก้แอปพลิเคชันบางส่วน ทำให้เจี้ยนหงไม่พอใจ เจี้ยนหงต่อว่าพระเอกว่าปรับแก้เกินความจำเป็น แต่พระเอกกลับไม่สนใจ บอกให้เจี้ยนหงฟังเขา จากนั้นพระเอกพานางเอกมาทานปิ้งย่าง นางเอกบอกพระเอกว่าหลังสอบเสร็จสองวันเธอจะกลับบ้าน แต่ก่อนไปเธอจะไปช่วยเขาส่งแอปพลิเคชันให้กับหลันกว้านก่อน พระเอกตอบตกลงยังไงก็ได้ หลังสอบเสร็จทุกคนก็มาทานอาหารกัน เว้นแต่พระเอก ซิวจูส่งข้อความบอกนางเอกว่าเขากลับมาจากต่างประเทศแล้ว หวังว่าเธอจะมาดูนิทรรศการของเขา จากนั้นพวกนางเอกก็ถามกันและกันว่า เทอมหน้าวางแผนอะไรกันไว้ เจี้ยนหงตอบว่าเขาจะลาออกจากฐานปฏิบัติการ บรรยากาศบนโต๊ะอาหารจึงกล่อยลง เวลาต่อมานางเอกตามเจี้ยนหงมาที่สนามบาส เจี้ยนหงถามว่านางเอกคิดจะรั้งเขาไว้อีกแล้วใช่ไหม เจี้ยนหงพูดอย่างน้อยใจว่าเขาไม่เหมาะกับฐานปฏิบัติการของพระเอก แอปพลิเคชันอันนั้นก็ไม่ใช่ของเขา เขารู้ได้ตั้งแต่วันที่พระเอกเอามันไปให้จางเสี่ยวเป้ย มันเป็นของพระเอกมาโดยตลอด และเขาอยากทำในสิ่งที่เป็นของเขาบ้าง หนึ่งในนั้นก็คือการเล่นบาส เขาจะต้องมีชื่อติดอันดับแรกให้ได้ นางเอกขอโทษเจี้ยนหงแทนพระเอก เวลาต่อมาที่ฐานปฏิบัติการ พระเอกกับนางเอกกำลังเขียนโค้ดแอปพลิเคชันอยู่ และดูเหมือนเครื่องหมายการค้าที่เป็นแอนิเมชันจะยังไม่ได้นำมาใส่ เพื่อนสองคนของคณะแอนิเมชันไม่ได้ส่งไฟล์ให้พระเอก นางเอกบอกพระเอกว่า งั้นก็ทำเองสิ พระเอกบอกว่าเขาทำไม่เป็น นางเอกเลยลากพระเอกไปที่งานนิทรรศการของซิวจู พระเอกดื้อเพ่งไม่ยอมไป จนนางเอกกลับหอพักนอนอยู่บนเตียง วันต่อมาเขาจึงโทรมาบอกเธอว่าเขาต้องการไปแล้ว นางเอกรีบไปหาพระเอก ทั้งสองไปที่งานนิทรรศการ ชมภาพวาดไปด้วย นางเอกก็กล่าวชื่นชมซิวจูไปด้วย พระเอกเกิดหึงขึ้นมา ทั้งสองวิ่งหยอกล้อกันภายในงาน ซิวจูเองเขากำลังสอนเด็กนักเรียนวาดภาพอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน หลังการค้นหาแรงบันดาลใจจบลง พระเอกกับนางเอกก็ไปรอแท็กซี่ พระเอกไล่ให้นางเอกกลับเข้าไปในงานก่อน เพราะข้างนอกอากาศหนาวมาก เขาจะยืนรอแท็กซี่เอง นางเอกเข้าไปข้างในได้ไม่นาน เธอก็ออกมาเพราะรู้ว่าพระเอกเองก็คงหนาวไม่น้อยเหมือนกัน เพราะเสื้อผ้าของเขานั้นบางมาก เมื่อแท็กซี่มาส่งคนทั้งสองคนจนถึงหน้ามหาลัย พระเอกกับนางเอกแข่งกันวิ่งไปห้องฐานปฏิบัติการ นางเอกจัดยาให้พระเอกกินเพราะกลัวว่าเขาจะป่วยจากอากาศหนาว ตกค่ำนางเอกโทรบอกแม่ว่าเธอจะกลับบ้านช้าหน่อยสองวัน แม่พยายามเค้นนางเอกว่าทำไมถึงกลับช้า นางเอกจำต้องหาเรื่องมาโกหก แต่หลังจากวางสายไปแล้ว แม่นางเอกก็ไม่เชื่อ และบอกพ่อว่า พรุ่งนี้ให้ขับรถไปที่มหาลัยนางเอก และพาเธอกลับบ้าน แม่กลัวว่าที่นางเอกไม่กลับบ้านจะเป็นเพราะพระเอก วันต่อมาพระเอกก็ป่วยจริงๆ นางเอกไปซื้อยามาให้เขา แม่โทรหาเธอในตอนนั้นแล้วบอกว่า คืนนี้มีกินเลี้ยงที่บ้าน นางเอกจะต้องกลับพ่อไปรับแล้ว นางเอกนั้นกลับไปที่ฐานปฏิบัติการ เห็นพ่อยืนคุยอยู่กับพระเอก พ่อนางเอกกลับไปที่รถปล่อยให้พระเอกกับนางเอกได้พูดคุยกัน นางเอกบอกพระเอกว่า เธออยู่ช่วยเขาไม่ได้แล้วจำต้องกลับบ้าน พระเอกบอกว่าไม่เป็นไร ก่อนไปเธอบอกให้เขาสู้ๆ พระเอกเองก็บอกนางเอกเหมือนกัน ว่าถ้าเธอถึงบ้านแล้วก็ให้เธอโทรบอกเขาด้วย